ค่ะเด็กๆ ตื่นกันแต่เช้าเลยพนมมือก่อนลูกพนมมือเหมือนดอกบัวก่อนเลยสวัสดีค่ะกันก่อนเดี๋ยวดูซิใครมีดอกบัวสวยๆพนมมือสวัสดีค่ะ เก่งจังเลยสวัสดีครับ เก่งมากลูก วันนี้เนาะ เราก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งนะคะสำหรับวิชาห้องสมุดนะคะโดยคุณครูดาวเนาะวันนี้คุณครูดาวก็มีนิทานนะคะที่จะให้เด็กๆได้รับฟังแล้วก็เป็นความรู้รอบตัวนะที่อยู่รอบๆตัวเด็กนั่นเองนะคะแล้วก็มีคำถามอีกเช่นเคยนะอะไรเอ่ยทายเอ่ยกันเนาะเรามาทายปัญหากันนะเด็กๆพร้อมที่จะฟังปัญหาหรือยังคะ พร้อมที่จะตอบคำถามครูดาวไหม นะแต่ครูดาวเชื่อว่าเด็กห้องเนี้ยน่ารักนะคะขยันเรียนด้วยนะเข้ามาเรียนกันหลายคนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะฟังนิทานเนาะช่วงนี้ที่ผ่านมาเด็กๆจะสังเกตว่าเราเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติรอบๆตัวเราที่อยู่รอบๆตัวเด็กใช่ไหมคะเป็นทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตเนาะ มาตอนนิทานเรื่องแรกที่พี่ไข่เจียวใช่ไหมคะเรื่องพี่ไข่เจียวเนาะก็มีน้องแมวนะคะน้องแมวน้องหมาที่เรา เรียนรู้กันนะคะชื่อสัตว์แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เกี่ยวกับผักใช่ไหมคะผักผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายทีนี้พอถึงสัปดาห์นี้ก็ยังเป็นเรื่องของธรรมชาติอยู่ธรรมชาติทำให้โลกเราสวยงามนะคะแล้วก็ทำให้มนุษย์มีชีวิตอยู่ได้ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างมีความสุขวันนี้ครูดาวมีอันนี้มาโชว์ นะคะแล้วก็จะเป็นคำถามด้วย อันนี้ เห็นไหม ดอกใหญ่เลยเห็นไหมคะ คำถามที่หนึ่ง เด็กๆฟังไว้นะ และเดี๋ยวค่อยมาตอบ ดอกไม้ที่อยู่ในมือครูดาวสีแดงชื่อดอกอะไร นะคะดอกนี้นะแอบถามคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะชื่อดอกอะไรนะคะคำถามที่สอง เดี๋ยวลูกๆฟังนิทานและจำนะว่าในนิทานนั้น มีดอกไม้ชื่อว่าอะไร ชื่อในนิทานนะลูกมีดอกไม้หนึ่งดอกชื่อว่าอะไรและสีอะไรด้วยนะ ส่วนคำถามที่สามก็คือ ให้ลูกๆคิดไว้ว่าลูกรู้จักดอกไม้อะไรบ้างหนึ่งชื่อ จะซ้ำกับเพื่อนก็ได้หรือไม่ซ้ำก็ได้นะคะ แต่ขอหนึ่งชื่อดอกไม้ที่ลูกรู้จัก หรือดอกไม้ที่คุณแม่ปลูกไว้ข้างๆบ้าน หรือดอกไม้ที่ขึ้นอยู่รอบๆบ้านเรา หรือดอกไม้ที่คุณพ่อคุณแม่พาลูกไปเที่ยวในที่ต่างๆทำสวนสาธารณะ หรือที่ต่างจังหวัดนะคะ และได้ไปเจอดอกไม้สวยๆลูกรู้จักชื่ออะไรบ้าง ดอกไม้ชื่อว่าอะไรบ้าง อย่าลืมนะ3คำถามนะคะ วันนี้ ดอกไม้สีแดงในมือครูดาวนะ ชื่อดอกอะไร ดอกไม้ที่ลูกจะฟังในนิทาน ชื่อว่าดอกอะไร และดอกไม้ที่ลูกๆรู้จักนะคะหนึ่งชื่อ ทุกคนเลยนะนะลูกนะ เอาละเมื่อเราพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังนิทานกันเลย อย่าลืมนะคะ เวลาที่ฟังนิทานนะคะ ลูกจะต้องสรุปให้ได้ว่า ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ นิทานสอนอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมนะลูกนะ เอาละพร้อมแล้ว ฟังนิทานกันเลยนะคะอ๋อเข้าไม่ได้เยอะ
เครื่องหนูอ่ะ
ไอ้นัดดาวเข้าไม่ได้เช้าบ่นเยอะเลยอ่ะ
ไอ้ LMS เครื่องหนูเข้าไม่ได้ เครื่องพี่เมย์เข้าได้ผมไม่รู้จะเน็ตไปหรือเปล่า
เช้านัดดาวบ่นเลยบ่นไม่ได้ได้ไหม
เน็ตไม่ได้แล้ว คือเดา เดี๋ยวนะ ลองใช้เน็ตตัวเอง
อันนี้หนูใช้เน็ตตัวเองก็ไม่ได้อ่ะก็เข้าไม่ได้อ่ะ
หนูเข้าได้แต่ทีเนี้ย
L อ่ะ
LMS อะเข้าไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรแต่เครื่องพี่เมย์อะเดี๋ยวเราลองให้ลอง
มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ่ง กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ่งกันนะคะ ว้าว เอามาทาคิ้วเด็กทารกก็ได้ด้วยนะเนี่ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กุ้งกิ่งกำลังเรียนรู้เรื่องราวของอัญชันค่ะ ต้นอัญชันเนี่ยเหมือนต้นไม้มหัศจรรย์เลยนะคะ เป็นไม้เลื้อยที่ปลูกง่าย ดูแลรักษาก็ง่าย ดอกอัญชันก็มีประโยชน์มากมาย จนทำให้ใครหลายๆ คนชอบปลูกไว้ติดบ้านค่ะ ที่บ้านกุ้งกิ่งก็มีต้นอัญชันนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่ช่วยกันดูแล รดน้ำพรวนดิน ต่อโครงไม้เลื้อยให้อัญชันเขาเลื้อยด้วย เติบโตไปได้อีก แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าดอกอัญชันนอกจากจะเอาไปทำน้ำดื่มอร่อยๆแบบนี้แล้ว ยังเอาไปทำอะไรได้อีกนะ มาทายกันดูค่ะ ติ๊กตัก ติ๊กตัก วันนี้กุ๋งกิ่งจะชวนเพื่อนๆไปสนุกกับดอกอัญชันด้วยกัน ในนิทานเรื่อง กุ๋งกิ่งสนุกกับอัญชัน ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย
กุ๋งกิ่งสนุกกับอัญชัน เรื่องโดยมนฤดีทองกลอย ภาพโดยนพดลกำจรไพศาล เช้าวันนี้อากาศดีจริง แม่ชวนกุ๋งกิ่งไปเก็บอัญชันกันจ้า กุ๋งกิ่งถามด้วยความสงสัย แม่เก็บเอาไปทำอะไรหรือคะ แม่จะเอาดอกอัญชันนี้มาทาที่คิ้วให้น้องน่ะจ้ะ ช่วยให้คิ้วดกดำได้ แม่ก็เคยทาให้กุ๋งกิ่งด้วยนะ แม่ใช้ครกบดอัญชัน ไม่นานก็ได้สีน้ำเงินออกมา แล้วหยิบไม้พันสำลีจุ่มสีทาที่คิ้วน้องต้นกล้า แม่ต้มอัญชันในหม้อแก้วใสสีของน้ำเปลี่ยนไป กลายเป็นสีฟ้า ใส่น้ำตาลคนให้ละลายเรียกกุ๋งกิ่งมาใกล้ๆ ดูนี่สิจ๊ะ แม่บีบน้ำมะนาวลงไป กุ๋งกิ่งแปลกใจ อุ๊ยทำไมเป็นสีม่วงคะ แม่บอกน้ำอัญชันเปลี่ยนสี เพราะน้ำมะนาวมีกรดอยู่นะจ้า ลองดื่มอัญชันมะนาว กุ๋งกิ่งร้องว้าว เปรี้ยวหวานอร่อยค่ะ แม่บอกเอาไปให้พ่อหน่อยสิ พ่อยืนอยู่ที่ริมรั้วนะจ้า พ่อดูต้นอัญชันทำไม กุ๋งกิ่งสงสัยพ่อทำอะไรอยู่คะ พ่อบอกโครงไม้เลื้อยเตี้ยไป ต้องต่อเติมให้อัญชันเลื้อยได้จ้า พ่อชวนกุ๋งกิ่งคิดเพิ่มจะต่อเติมโครงไม้อย่างไรดีล่ะ ลองวาดรูปออกแบบดูสิ แล้วเลือกแบบที่ถูกใจดูนะ พ่อใช้ตลับเมตรวัดไม้ขีดระยะที่ได้ด้วยปากกา เอาเลื่อยมาตัดท่อนไม้ส่วนที่จะใช้ต่อเติมออกมา วางไม้ตามแบบที่วาดแล้วใช้เชือกมัดไว้ให้แน่นหนา ได้โครงใหม่เอาไปต่อโครงเดิม ช่วยกันต่อเติม แก้ไขปัญหา กุ๋งกิ่งดีใจภูมิใจ โครงไม้ที่คิดไว้สำเร็จแล้วจ้า ต้นอัญชันใช้เลื้อยพันได้ เก็บดอกเอาไปทำอะไรดีนะ
กุ้งกิ่งคิดว่าครั้งต่อไปคุณแม่อาจจะเอาดอกอัญชันมาเป็นส่วนผสมทำแยมอร่อยๆ ไว้ทาขนมปังกินก็ได้นะคะ <laughs> ต้อง
เป็นไงคะนิทานนะคะ กุ้งกิ่ง กุ้งกิ่งทำอะไรกับคุณแม่นะคะ เด็กๆเปิดไมค์ตอบได้นะลูก น้องกุ้งกิ่งนะเขาไปเก็บดอกอัญชันนะคะใช่ไหมคะกับคุณแม่เนาะคุณแม่ก็เอาอัญชันมาทาคิ้วให้น้องต้นกล้า เพราะว่าดอกอัญชันเนี่ยเขามีสีม่วงสีออก น้ำเงินน้ำเงินนะคะทาคิ้วแล้วจะทำให้คิ้วโด่งดัง แล้วคุณแม่ก็เอาดอกอัญชันนะ มา ต้มในน้ำใส่น้ำตาลแล้วก็บีบมะนาวทำให้อัญชันเปลี่ยนสีใช่ไหมคะแล้วก็เอามาดื่มได้ด้วยนะมีประโยชน์เห็นไหมคะเด็กๆรู้จักดอกอัญชันไหมลูกฮะเคยเห็นไหม เคยเห็นด้วยเหรอน้องระดายักพยักหน้ารับครูดาวและเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นะคะ แล้วก็คุณพ่อก็ช่วยกันทำ ลูกกรงไม้เป็นรูปบ้านใช่ไหมให้ต้นอัญชันนั้นเลื้อยเขาเป็นไม้เลื้อยนะดอกอัญชันเนี่ยเลื้อยขึ้นมานะคะข้างๆบ้านเพื่อจะได้เก็บดอกเอามาต้มน้ำกินนะคะเขามีสรรพคุณเป็นสมุนไพรด้วยนะดอกอัญชันเนี่ยเนาะกินแล้วทำให้มีหัวใจที่แข็งแรงแล้วก็เวลาที่เราบีบมะนาวลงไปเนี่ยมะนาวก็เป็นวิตามินซีทำให้เราไม่เป็นหวัดยังไงคะทำให้เราไม่เจ็บคอเนาะเวลาที่ดื่มน้ำอัญชันผสมน้ำมะนาวแล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปหน่อยนึงอุ๊ยอร่อยเลยครูดาวเคยทานเด็กๆเคยทานไหมลูกเคยทานไหมเนี่ยใครเคยทานน้ำอัญชันยกมือ เคยอุ้ย <laughs> ระดาเก่งมากเลย
เด็กๆแป๊บนึงนะคะ พอดีโยน host ผิด เดี๋ยวต้องโยน host มาให้ครูแทน เปิดไมค์กัน
แล้วเด็กก็ได้ยินเสียงพี่ดาวไหม
ได้ยินค่ะ
เหรอ
แต่ทีเนี้ย มีโยนผิด
นะคะ เด็กๆอยากตอบคำถามแล้วหรือยัง ไหนใครอยากตอบคำถามแล้วยกมือ อยากตอบแล้วใช่ไหมโอ้น้องระดาเก่งมากเลยอะเตรียมพร้อมมากเลยนะคะวันนี้นะคะ เข้ามาประมาณ5 คนใช่ไหม นะ3 คนทั้งคุณครูเป็น8เนาะ <laughs> นะคะไม่เป็นไรกี่คนก็ได้นะน่ารักอยู่แล้วนะคะ น้องจ๊ะจ๋าทานอะไรอยู่เนี่ย <laughs> เอาน้องระดาคนแรกเลย ระดาขาเปิดไมค์เลยลูกระดาขาเปิดไมค์เลยค่ะ
เปิดเป็นไหม
ระดาตอบครูดาวซิว่าดอกนี้ ชื่อดอกอะไรลูก ชื่อดอกอะไรคะ ระดาขา หาตัวช่วยเหรอลูกเหรอ เปิดไมค์เปิดไมค์ลูกเปิดไมค์ระดาเปิดไมค์
เปิดไมค์อ่ะ
ดอกอะไรคะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ดอกอะไรคะ
ดอกกุหลาบ
พูดดีๆพูดดีๆ
พูดเพราะๆลูกพูดเพราะๆกุหลาบค่ะ
ดอกกุหลาบค่ะ
ดอกกุหลาบค่ะ
กุหลาบค่ะ เก่งมากลูกและเมื่อกี้นี้น้องปุ๋งกิ่งอ่ะ
ดอกกุหลาบ
เขาทำน้ำอะไรนะจากดอกอะไรคะในนิทานชื่อดอกอะไรคะ ดอกอะไรคะ
ดอกอัญชัน
ดอกอัญชันค่ะ
ค่ะมีค่ะด้วยลูก
ใหม่ น้องระดาพูดใหม่ค่ะดอกอัญชันค่ะ
อัญชัน ดอกอัญชันค่ะ
เก่งมากตบมือ และทีนี้ คำถามที่3ของครูดาวน้องระดารู้จักชื่อดอกไม้อะไรนอกจากดอกกุหลาบดอกอัญชันและลูกรู้จักดอกอะไรอีก ดอกอะไรคะ
ดอกมะลิ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ดอกมะลิค่ะ
แล้วคิดซิคิดซิอีคิวซังคิดเร็ว
ดอกมะลิค่ะ
ดอกอะไรดีคะ ดอกอะไรคะน้องระดา
ดอกมะลิ ดอกมะลิค่ะ
ดอกมะลิค่ะตบมือให้น้องระดาค่ะโอ้เยี่ยมเลยนะเดี๋ยวเมื่อไหร่มาโรงเรียนแล้วมารับดูมารับดาวนะมารับรางวัลนะ นะคะสติกเกอร์มารับสติกเกอร์รูปดาวนะคะ
ไม่เห็นไหม
ต่อไป น้องอะไรนะจ๊ะจ๋าตอบไหมจ๊ะจ๋าอยากตอบไหมคะ จ๊ะจ๋าขา จ๊ะจ๋ายกมือแล้วจ๊ะจ๋าเปิดไมค์ลูก จ๊ะจ๋าว่าไงดี จ๊ะจ๋าขาสีแดงนี่ดอกอะไรลูก
กุหลาบ
ดอกอะไรคะ
กุหลาบค่ะ
เก่งมากค่ะแล้วน้องปุ๋งกิ่งกับคุณแม่เอาดอกไม้มาต้มในน้ำแล้วก็มาทาคิ้วให้น้องต้นกล้าชื่อดอกอะไรคะ ดอกอะไรคะ
อัญชันค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยจ๊ะจ๋าพูดเพราะด้วยแล้วจ๊ะจ๋ารู้จักดอกไม้ อย่างอื่นไหม ดอกอะไรหนึ่งดอกหนึ่งชื่อ
กุหลาบค่ะ
กุหลาบค่ะอีกเหรอมีดอกอื่นอีกไหม
ดอกทานตะวันค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันเนี่ยครูดาวไม่เคยเห็นน่ะ ดอกทานตะวันสีแดงใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ค่ะ
ดอกทานตะวัน
สีเหลืองค่ะ
ไม่ใช่อะไรสีอะไร โอ้เยี่ยมเลยค่ะดอกทานตะวันสีเหลืองขอบคุณจ้าจ๋านะที่ให้ความรู้ครูดาวเนี่ยหมายงั้นครูดาวไม่รู้นะเนี่ยว่าดอกทานตะวันสีเหลืองเนี่ยจะต้องไปแอบดูแล้วไม่รู้มีแถวไหนบ้างดอกทานตะวัน เนาะ มีน้องอะไรอีกน้องพอสน้องพอสเอาผ้าคลุมหัวทำไมอะลูก <laughs> น้องพอสตอบคำถามไหมลูกน้องพอสอยากตอบไหมคะ น้องพอส น้องพอสอ่ะ เปิดไมค์เลยค่ะลูก
อ่ะตอบอะไรครับ ครูถาม
น้องพอสดูนะ
ดอกให้ใกล้ลูกดอกรู้แล้วดอกอะไร
น้องพอสครับ น้องพอสสีแดงๆนี่ดอกอะไรครับ
ดอกไม้ เฮ้ยดอกทานตะวัน
ดอกอะไรครับ
ดอกกุหลาบครับ
ดอกกุหลาบ
ที่
ดอก
ครับด้วย
สีแดง
กุหลาบ
ครับด้วย
ครับ
กุหลาบครับ
ดอกกุหลาบครับ
พูดใหม่ลูกพอสพูดใหม่ครับ
ดอกกุหลาบครับ
เก่งมาก
เนี่ย
และดอกไม้ในนิทานนะลูกดอกไม้ในนิทานกุ้งกิ่งเนี่ยกุ้งกิ่งเขาชื่อดอกอะไร
ครับ ดอกอัญชันครับ
แต่ฉันทะ
อัญชันครับแล้วน้องพอสรู้จักดอกไม้อะไรอีกหนึ่งชื่อ
ครูถามดอกไม้เมื่อกี้ดอกอะไรนะ
นอกจากกุหลาบนอกจากอัญชัน
ดอกไม้
ดอกอะไรดอกอะไรที่มะเหมียวพูดเมื่อกี้ด
ดอกอะไรคะ
อกทานตะวัน ดอกอะไรนะ มะเหมียวรู้จักดอกไม้อะไรเนี่ย ดอกทานตะวันครับ
ดอกอะไรครับ
ดอกทานตะวันครับ
ครูถาม
ทานตะวันเหรออ๋อทานตะวันเนาะรู้จักทานตะวัน
ดอกทานตะวัน
ค่ะ
แล้วดอกอะไรอีก
ได้ลูกทานตะวันนะเมื่อกี้น้องจ๊ะจ๋าเขาบอกไปแล้วนะว่าทานตะวันมีสีเหลืองนะคะดอกทานตะวัน
ลูกขาออก เอาขา
มันก็
โอ
นั่งดีๆ
สนุกไปอีก
เค มีใครอีกเนี่ย
เอาขานั่ง
น้องพิชา พิชาขาพิชาพร้อมที่จะตอบคำถามไหมลูก พิชาเปิดไมค์ลูก
พร้อมค่ะ
เก่งมากค่ะ
เปิดไมค์ตรงไหนตื้อเจอไมค์ตรงไหน
อันนี้ดอกอะไรคะ ดอกอะไรคะเนี่ย
ดอกกุหลาบค่ะ
โอ้ยตบมือค่ะพูดจาไพเราะมากเลยแล้วน้องกุ๋งกิ่งกับคุณแม่เขาเอาดอกอะไรมาต้มน้ำดื่มคะ ดอกอะไรลูก
ค่ะ
ดอก
ค่ะ
ดอกฮะ
ดอกอะไร
ดอกที่อยู่ในนิทานนะลูกที่น้องกุ๋ง
อัญชัน
ดอกทานตะวันค่ะ
กิ่งกับคุณแม่เอามาทา อัญชันค่ะ แล้วน้องพิชารู้จักดอกไม้อะไรอีกที่ไม่ใช่ดอกกุหลาบไม่ใช่อัญชัน ดอกอะไรลูก
จากดอกอะไร
ดอกอะไรคะ นึกออกไหม ออกไหม
ดอกอะไร
ดอกอะไรคะ
ดอกดาวเรืองบ้าง ดอกดาวเรือง
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ดอก เดียวค่ะ
ดอกดาวเรืองค่ะ
ดอกดาวเรืองโอ้รู้จักดอกดาวเรืองด้วยอ่ะ
สีเหลืองค่ะ
เยี่ยมเลย
เหลืองค่ะ
ดอกดาวเรืองเนี่ย
สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เก่งมากค่ะลูกเก่งมากกำลังทางหมูปิ้งอยู่ใช่ไหม <laughs> ต่อไปน้องปุณน้องปุณครับ น้องปุณครับน้องปุณพร้อมที่จะตอบคำถามไหมลูก
พร้อมครับ
ห้องครับ
พร้อมไหมครับ พร้อมครับเก่งมากครับ
ห้องครับ
อันนี้ดอกอะไรสีแดงในมือคุณครูดาวสีอะไรครับดอกอะไรครับ
สีแดง
ดอกอะไรครับดอกอะไรครับ
สีแดง
ดอกอะไร
สีแดง รู้แล้วสีแดงอะมันชื่อดอกอะไรชื่อว่าดอกอะไร
ก็ถามว่าดอกอะไร
ดอกกุหลาบ
กุหลาบครับพี่
กุหลาบครับพูดใหม่ลูก
กุหลาบครับ
เก่งมาก
กุหลาบครับ
เยี่ยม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  แล้วดอกไม้ในนิทานของคุณครูดาวอ่ะชื่อดอกอะไรคะ
นั่งลงนั่งลงนั่ง ดอกกัญชันครับ
อัญชันครับ
ดอกอะไรคะ
ชันครับ
พูดดังๆ
ดอกอัญชันครั
ทานครั
บ
บ ครับผมและน้องปูนน้องปูนชื่อรู้จักชื่อดอกไม้อย่างอื่นอีกไหม
ดอกทานตะวัน
ดอกทานตะวัน
ดอกทานตะวันแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่พาไปเที่ยวทุ่งทานตะวันกันมาแน่เลยเนี่ยเด็กๆเลยรู้จักดอกทานตะวันใช่ไหม
มะลิครับ
ดอกวาลีครับ
อ๋อปลูกไอ้ต้นตะวันอ่อนทานตะวันอ่อนใช่ไหมโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม หมดหรือยังคะ หมดแล้วโอ้ยเนาะวันนี้นะครูดาวก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบใจเด็กๆเนาะที่ตอบคำถามคุณพ่อคุณแม่ขาการที่ลูกได้พูดได้ตอบคำถามเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรากระตุ้นเขานะคะกระตุ้นให้เขาพยายามคิดตลอดเวลานะคะทำให้สมองของเขาเนี่ยมีข้อมูลเยอะๆนะคะวันนี้ครูดามีดอกไม้อันนี้ด้วยนะเนี่ยเห็นไหม สีแดงกับสีเหลืองเห็นไหมคะแต่อันนี้เป็นดอกไม้ปลอมเนาะสวยงามเช่นเดียวกันแต่ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้จริงหรือดอกไม้ปลอมก็ให้สิ่งสวยงามนะคะให้ความสวยงามกับโลกใบนี้ เวลาที่เด็กๆเจอดอกไม้ที่เขาอยู่ในต้นไม้อย่าไปทำร้ายเขานะลูกอย่าไปเด็ดเอามาเล่นเอามาขยี้เล่นหรืออะไรแต่ถ้าเด็ดมาเพื่อทำประโยชน์เช่นเอามาไหว้พระ เอามาต้มในน้ำอย่างเช่นดอกอัญชันอย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้า เด็ดมาแล้วเอามาเล่นโดยที่ทำให้เขาช้ำหรือทำให้เขาต้องหลุดร่วงจากต้นเนี่ยโดยไม่ใช่ธรรมชาติเนี่ยเด็กๆก็อย่าไปทำนะคะโดยเฉพาะเวลาที่เราไปเที่ยวในสวนสาธารณะเขาปลูกต้นไม้หรือปลูกดอกไม้ไว้นะคะเราก็ต้องช่วยเขาดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยและช่วงนี้ เป็นใกล้ โอกาสวันพ่อแห่งชาตินะคะของเดือนธันวาคมเนี่ยเราจะรณรงค์นะคะเกี่ยวกับวันพ่อนะคะซึ่งจะมาถึงในวันที่ 5 ธันวานี้ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะคะเราก็จะระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะเราก็จะระลึกถึงพระคุณของคุณพ่อเด็กๆสามารถกราบคุณพ่อนะคะบอกรักคุณพ่อได้ แต่ครูดาวมีความรู้อย่างหนึ่งที่จะบอกกับเด็กๆก็คือสัญลักษณ์ของวันพ่อคือดอกพุทธรักษา นะลูกจำไว้นะดอกพุทธรักษา ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะถ้าขับรถผ่านไปตรงไหนหรือเห็นอยู่ตรงบริเวณใดช่วยชี้ให้ลูกดูและ ช่วยบอกลูกด้วยว่านี่คือดอกพุทธรักษาซึ่งจะหาดูยากแล้วเหมือนกันนะคะในสมัยนี้นะคะแต่นั่นก็คือสัญลักษณ์ของวันพ่อเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งของเด็กๆค่ะตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพดีๆนะลูกนะคะพยายาม กินอาหารที่มีประโยชน์ดื่มนมด้วยนะทำตัวให้อบอุ่นนะคะอากาศเย็นนะคะแล้วก็โควิด -19 ยังไม่ได้จากไปไหนนะคะยังอยู่กับเรานะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆใส่แมสเมื่อจะออกจากบ้านนะคะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะวันนี้ ขอบคุณคุณครูดาวก่อนพนมมือค่ะทำมือเหมือนดอกบัวแล้ว เปิดไมค์ลูกขอบคุณครับขอบคุณค่ะ1 2 3ขอบคุณ
อ๋อโอเคเป็นไม่ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
สั่งไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
แอร์วิงแซ่บ7 ชิ้น
บ๊ายบาย
แอร์วิงไก่7 ชิ้น